ช่วงนี้อยากกินกิมจิอร่อยๆแบบไม่ต้องบินไปถึงเกาหลี แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาทำเองเลยลองสั่งกิมจิจาก JK กิมจิมาลองดูว่ามันจะต่างจากกิมจิทั่วไปยังไงเพราะรีวิวส่วนใหญ่บอกว่าร้านนี้ซื้อครั้งแรกแล้วต้องมีซ้ำรอบสองตลอด พอเปิดกล่องออกมาร้านแพ็คมาแน่นหนามากถุงกิมจิไม่เสียหายเลย ที่สำคัญคือส่งไวสุดๆ ให้คะแนนการแพ็คและการจัดส่ง 10 เต็ม 10 ไปเลย อันนี้เราสั่งเป็นไซส์ 1 กิโลนะทุกคนได้เยอะมากๆ สั่งมายังไงก็คุ้ม ระหว่างที่แกะอยู่กลิ่นหอมพริกเกาหลีโชยมาเลยสีผักสดฉ่ำดูแล้วเหมือนเพิ่งทำสดใหม่จริงๆ แถมยังมีถุงเจลเก็บความเย็นมาให้ด้วยช่วยรักษาคุณภาพกิมจิระหว่างขนส่งได้ดีมากๆ ลองกินคำแรก texture คือกรอบมาก รสชาติมีความเปรี้ยวแบบละมุนไม่เปรี้ยวเกินไป ส่วนรสเค็มเค็มแบบพอดีไม่หนักเกลือเกินไปกินแล้วสดชื่นมากๆเลยค่ะ บอกเลยว่าถ้าเอาไปกินกับข้าวสวยร้อนๆหรือหมูย่างเกาหลีต้องฟินแน่นอนค่ะ ใครที่มองหากิมจิที่รสชาติเหมือนไปกินที่เกาหลีต้องกิมจิสดของ JK กิมจิเท่านั้นแนะนำเลยค่ะพิกัดแปะไว้ให้แล้ว